หากว่าแอร์รถยนต์มีอาการไม่เย็น สาเหตุที่คนส่วนใหญ่มักนึกถึงคือ น้ำยาแอร์หมด แต่ความจริงแล้วนั่นเป็นสาเหตุที่แท้จริงหรือไม่ บทความนี้ Sanook Auto จะพาไปหาคำตอบกันครับ ทำไมน้ำยาแอร์รถถึงไม่มีทางหมด น้ำยาแอร์รถยนต์ถูกออกแบบมาให้หมุนเวียนอยู่ในระบบปิด โดยไม่มีการระเหยหรือสูญเสีย หากระบบแอร์ไม่มีรอยรั่วหรือความเสียหายใดๆ น้ำยาแอร์จะคงอยู่ในปริมาณเท่าเดิมตลอดอายุการใช้งานของรถยนต์ กล่าวง่ายๆ คือ หากระบบปรับอากาศของรถยนต์ยังคงมีสภาพปกติ น้ำยาแอร์จะไม่มีทางพร่องโดยเด็ดขาด แต่หากน้ำยาแอร์มีการลดลงหรือหายไปจากระบบแล้วล่ะก็ สาเหตุที่แท้จริงไม่ใช่น้ำยาแอร์หมด แต่เป็นการรั่วซึมของน้ำยาแอร์ต่างหาก ดังนั้นการซ่อมแซมจึงไม่ใช่การเติมน้ำยาแอร์ แต่เป็นการหารอยรั่วและแก้ไขเพื่อไม่ให้น้ำยาแอร์รั่วซึมอีกต่างหาก สาเหตุทำน้ำยาแอร์หายมีอะไรบ้าง โดยมากแล้ว หากน้ำยาแอร์พร่อง หรือหมดไปจากระบบสาเหตุหลักเกิดจากรอยรั่วในระบบแอร์ อาจเกิดจากท่อแอร์แตกรอยต่อหลวม หรืออุปกรณ์ภายในระบบแอร์เสื่อมสภาพ โดยการรั่วของน้ำยาแอร์อาจเกิดขึ้นช้าหรือเร็ว ขึ้นอยู่กับขนาดของรอยรั่ว อีกหนึ่งสาเหตุที่พบได้คือเมื่อมีการซ่อมบำรุงระบบแอร์ อาจต้องมีการปล่อยน้ำยาแอร์ออกบางส่วน หากช่างไม่เติมน้ำยาแอร์กลับเข้าไปให้เพียงพอ อาจทำให้แรงดันน้ำยาแอร์ไม่มาก พอที่จะทำให้แอร์เย็นฉ่ำเหมือนปกติ อาการบ่งบอกว่าน้ำยาแอร์รั่วมีอะไรบ้าง แอร์ไม่เย็นเท่าที่ควร อาการที่พบบ่อยที่สุดคือแอร์ไม่เย็น หรือเย็นน้อยลงกว่าปกติ บางครั้งอาจใช้เวลานานขึ้นเพื่อทำให้ห้องโดยสารเย็น มีลมออกมาจากช่องแอร์แต่ไม่เย็นในบางกรณีอาจมีลมออกมาจากช่องแอร์แต่ลมนั้นกลับไม่เย็น คอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานบ่อยกว่าปกติคอมเพรสเซอร์แอร์จะทำงานหนักขึ้น เพื่อพยายามทำความเย็นทำให้ทำงานบ่อยกว่าปกติ มีเสียงดังผิดปกติจากระบบแอร์อาจมีเสียงดังผิดปกติจากคอมเพรสเซอร์แอร์หรือส่วนอื่นๆของระบบแอร์ หากคุณพบอาการเหล่านี้ ควรนำรถเข้าตรวจเช็คที่ศูนย์บริการหรืออู่ซ่อมรถยนต์ที่มีความชำนาญ เพื่อให้ช่างตรวจสอบหารอยรั่วและเติมน้ำยาแอร์ให้เพียงพอ การตรวจเช็คระบบแอร์เป็นประจำจะช่วยป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้น และยืดอายุการใช้งานของระบบแอร์ได้ครับ